อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วย ตอนนี้เจ๊อยู่ที่นะคะ วัดทับกระดานนะคะอำเภอสองพี่น้องนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะอ่ะบ้านเกิดเองบ้านเกิดนะคะ เพราะว่าเจ๊ก็เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกัน ตอนนี้มาขอพรแม่ผึ้งเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้กำลังที่จะ กลับไปที่รถแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมีเลขเด็ดๆมาบอก นะคะ เดี๋ยวมีเลขเด็ดๆมาบอกนะคะ คนเยอะมากค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ คนเยอะมากด้วย โอ้ยร้อนอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ ก็ เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ที่หนูได้มาที่นี่นะคะ ก็ต่างชื่อเสียงต่างทุกที่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักเป็นที่ดีเลยว่าวัดทับกระดานนะคะ วัดแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ใครที่อยู่ในแวดวงของวงการบันเทิง วงการแสดงหรือว่า ต่างๆ นานาก็แล้วแต่ นะคะ ก็จะเดินทางมาที่นี่มาขอพรมาขอชื่อเสียงมาขอโชคลาภกัน เยอะแยะมากมายเลยว่าเมื่อกี้เจก็เข้าไปขอ โชคลาภจากแม่ผึ้งมานะคะ ก็เขย่าเซียมซีขอสามตัวเลขนะ ก็ เมื่อกี้เดินออกมาก็ซื้อลอตเตอรี่ทันที เดี๋ยวจะให้แคปตัวเลขนะคะที่ ได้ในวันนี้เผื่อเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันเผื่อจะ ได้นิดๆหน่อยๆเนาะเผื่อถูกกันเนาะอ่ะ อันนี้ก็ ซื้อรูปแม่ผึ้งมานะคะ เช่ามารูปแม่ผึ้ง นะ มาหลายรอบแล้ว แต่ไม่เคยได้บูชานะ มารอบนี้บูชารูปแม่ผึ้งนะ อ่ะ3,000คนแล้วสวัสดีนะคะ3,000คนสวัสดีอันนี้เป็นรูปแม่ผึ้งเนาะ พอดีว่าโดนจิตโดนใจชอบเลขนี้ก็เลยซื้อนะคะ พอดีว่าโดนจิตโดนใจชอบเลข เอ้ยชอบภาพนี้ก็เลยซื้อ นะคะอ่ะ ขอให้วันนี้งวดนี้ขอให้แม่ผึ้งนะคะ ให้ FC แฟนคลับหนูนะแม่นะ ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่นะคะ อ่ะ ร้อนมากมายนะคะ ก็ซื้อกลับไปบ้านไว้นะลูกแม่ผึ้งเนาะ ก็หลายๆท่านนะคะก็อาจจะรู้จักนะคะแม่ผึ้งแม่ผึ้งคือใครแม่ผึ้งก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะราชินีลูกทุ่งนะคะ หลายๆคนนะคะในแวดวงของการแสดงแวดวงของนักร้องแวดวงของ การแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขอโชคขอลาภขอชื่อเสียงขอนู่นขอนั่นขอนี่จากแม่ผึ้งไปก็ประสบความสำเร็จเยอะหลายๆท่านเลยนะคะอ่ะสำหรับเลขที่หนูไปขอมาตอนแรกอ่ะหนูใช้เวลาประมาณตก10 นาทีเลยในการถ่าย CMC ที่หนูเขย่าใช้เวลาประมาณ10 นาทีแม่มันถ่าย คือมันถ่ายติดไหมมันติดแต่มันไม่ชัดเลยหนูโฟกัสยังไงแล้วโฟกัสแบบนี้เขาก็มีป้าเดินมาข้างหลังบอกว่าหนูขอเขาสิลูกขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหนูก็อ่ะ ขอถ่ายหนูก็ลองอีกประมาณ 3-4 แฉะนะกว่าจะติดมาแบบชัดๆนะคะเพราะว่า มันถ่ายถามว่าถ่ายมันถ่ายได้ไหมมันถ่ายแต่คือ CMC ที่หนูจะเขย่าเนี่ยมันคือมันไม่ชัดเลยนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วหนูขอคนละ3แชร์ด้วยใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้เจด้วยนะคะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะคะโทรศัพท์อยู่ไหน คือหนูถ่ายอะถ่ายยังไงก็ถ่ายไม่ชัด ก็เลยขอมีป้าเดินมาข้างหลังบอกหนูขอเขาสิลูกขอถ่ายเขาหน่อยลูก ได้แล้วหนูก็ซื้อมาเลย หนูซื้อเลยค่ะหนูไม่สนใจหรอกเลขสวยไม่สวยหนูซื้อเลย ไหนล่ะไปไหนแล้วล่ะซื้อมาเมื่อกี้ 2,000 ซื้อเยอะนะซื้อเยอะ <laughs> เยอะแล้วนะซื้อเยอะแล้ว นะคือ ถ่ายยังไงก็ไม่ติดถ่ายยังไงก็ไม่ได้มีป้าเดินมาบอกว่าหนูขอเขาสิลูกหนูก็รออีกประมาณ 3-4 แฉะแล้วหนูเจ๊เขย่านะคะเจ๊ไม่สนใจเลยว่าสวยหรือไม่สวยจะเป็นเลขอะไรแต่หนูรู้สึกว่าหนูมีพลังแบบว่าเรารู้สึกว่าเราถ้าคนเราศรัทธาคนเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเชื่อมั่นใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาขอเนี่ยต่อให้เป็นเลขอะไรเราก็ต้องซื้อไว้เนาะอ่ะโอเค นะคะ เป็นเลขวันนี้เลย จะเอาไปเล่นฮานอยวันนี้ได้ไหมได้ อ่ะจะเอาไปเล่นรัฐบาลได้ไหมได้แล้วแต่เลยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้หนูขอโชคขอลาภหนูไม่ได้บอกเขาหนูไม่ได้ถามเขานะคะว่า จะออกอะไรนะก็แล้วแต่ดวงของพวกเรานะ เนี่ยตอนแรกหนูเจ๊พยายามแบบว่าโฟกัสนะคะโฟกัสหลายรอบมากเลยอ่ะ 4,200 ท่านเนี่ยคือหนูพยายามโฟกัสนะแต่มันไม่ติดนะคะมันไม่ติดจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอ่ะ แคปค่ะ ใครแคปแล้วนะคะ พิมพ์สาธุมานะคะ เจอ FC อ๋อเจอ FC เขินนะถ่ายทำตัวไม่ถูกนะคะทำตัวไม่ถูกเจอ FC ทำตัวไม่ถูกนะคะอ่ะแคปค่ะแคปนะคะ 4,500 ท่านตรงนี้แคปนะคะแคปนะคะแคปแล้วพิมพ์สาธุนะคะเดี๋ยวหนูจะให้ดูลอตเตอรี่ที่หนูซื้อนะคะใครแคปแล้วพิมพ์สาธุนะคะใครแคปแล้วเนี่ยตอนแรกหนูถ่ายมันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะนะคะอันนี้ภาพตัวเองนะคะภาพตัวเองเนาะนี่ค่ะสวยแม่ผึ้งนะคะวันนี้เดินทางมาขับรถมาประมาณ2ชั่วโมงเลยนะคะในการขับรถมาในวันนี้นะคะ2ชั่วโมงเลยนะคะ2ชั่วโมงเลยอันนี้ไหว้พระประสบสุขนะคะขับรถมาอันนี้เป็นอัฐินะอัฐิแม่ผึ้งนะคะเป็นอัฐิแม่ผึ้งนะคะหนูให้ดูอีกหนึ่งรอบภาพเนี้ยน่าจะชัดสุดแหละอ่ะสาธุค่ะใครแคปแล้วพิมพ์สาธุนะคะซื้อฮานอยวันนี้ได้ไหมซื้อได้นะซื้อได้แต่หนูชอบ5มากเลยนะวันนี้ชอบ5หนูชอบ5มากเลยอ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูนะคะเดี๋ยวเจ๊ให้ดูลอตเตอรี่นะซื้อมานะคะ509อ่ะเจ๊ซื้ออะไรเดี๋ยวให้ดูเจ๊ซื้อ59ก็คือ59เนี่ยไม่ได้อยากซื้อหรอกนี่950 950 95 590 550 305ชอบ05มากนะคะชอบ05มากนะสวยสวย950นี่แล้วก็ได้905นะ950 905สวยสวยสวยมาก205ชอบ05นะคะชอบ05มากนะอยากจะบอกว่าชอบ05มากอ่ะต่อไปฮานอยฮานอยนะคะฮานอยหนูก็อยากจะบอกว่าเล่นตัวนี้เลยนะเล่นตัวนี้ได้เลยฮานอยน่ะขออนุญาตดื่มน้ำนะคะฮานอยก็เล่นตัวนี้ได้ฮานอยเล่นตัวนี้ได้ไหมได้เลยค่ะฮานอยเล่นตัวนี้ได้เลยอ่ะคุณแม่ขาใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะฝากแชร์ด้วยอีหลีค่ะแม่อีหลีค่ะสวยนะ05สวยนะคะคุณแม่ขา05หนูถือว่าเป็นเลขที่สวยอยู่พอสมควรนะ05สวยอยู่ค่ะ05สวยอยู่
ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟียชาแนลค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ